น้องปั่นและน้องบิ๊กชวนกันมาทำบุญทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำทั้งหมด 240 ถุงนะคะ เพื่อไปบริจาคมูลนิธิกระจกเงานะคะ ก็ skill แม่ค้าเราจะให้ดู อุ๊ยแต่นี่มันหนักเกินไป <laughs> แล้วเราจะแนะนำแผนกแพ็คข้าวสารพิเศษของเรานะ <laughs> วินเปลี่ยนหน้าที่มาเป็นแพ็คข้าวสารแล้วจ้า
เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละถุงมีอะไรบ้างนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแทบแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ น้องปั่นและน้องบิ๊กชวนกันมาทำบุญทุกคน เราแพ็คของไปไหนคะน้องปั่น
จ่ายที่ไหนคะคุณเบส
ที่มูลนิธิกระจกเงาครับ
ซึ่งวันนี้เราทำกี่เซตคะน้องปั่น 240 เซตนะคะ โดยมีโอกกี้พีนะคะ อยู่ร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาแพ็คของกันจ้า
เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละถุงมีอะไรบ้างนะคะ
แต่ตอนนี้แท็บยังไม่เริ่มช่วยแพ็คนะคะ เพราะว่าขอกินนิดนึง คือคนอื่นเขากินข้าวหมดแล้ว ยกเว้นแท็บเง่คุณพ่อ ระหว่างที่เขาแพ็คกันนะคะ แท็บก็แอบมากินเย็นตาโฟสักนิดนึงนะคะ เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปช่วยแบบเต็มกำลังเลยนะคะ เราซึ่งเย็นตาโฟเจ้าเนี้ยเป็นเจ้าโปรดแท็บนะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำทั้งหมด 240 ถุงนะคะ เพื่อไปบริจาคมูลนิธิกระจกเงานะคะ ก็จะมีพวกนมข้าวสาร สบู่ แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มียาไทลิโน่ด้วยน้องปั่นกระซิบมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในหนึ่งถุงมีอะไรกันบ้างจ้า โอ้โห ตอนนี้นะคะก็คือลามเข้ามาถึงในบ้านแล้วนะคะ แล้วเราจะแนะนำแผนกแพ็คข้าวสารพิเศษของเรานะ <laughs> นั่งอยู่กับพื้นนะคะ แล้วก็คือข้าวสารหนึ่งถุงเนี่ยเท่ากับกี่กิโลคะพ่อ 5 กิโล จะแพ็คเป็นถุงละกิโลนะคะ แผนกแพ็คข้าวสารกิติมศักดิ์นี่มีแลคตาซอย มีสบู่ แล้วก็มีปลากระป๋อง มีข้าวค่ะ ยาสีฟัน มาม่า แชมพูค่ะ มีสบู่ด้วยหรือเปล่าพี่บิ๊ก อ๋อเมื่อกี้รักใช่ไหมทำอะไรดีอ่ะพี่รัก
เราต้องหางานทำกันไปครับไว้ช่วยพ่อแพ็คข้าวสารไง
เอาเหรอมาช่วยพ่อแพ็คข้าวสาร
แกะเป็น small pack ก่อนจะได้
ข้าวสาร อืม
เอา
ได้เลยพี่สาว มาทำต่อ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
จะ pretend ว่า you work ใช่ไหม
I'm working.
นี่ก็ถือเป็นกิจกรรมในครอบครัวใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่
skill แม่ค้าก็ต้องมานะคะก็คือคุณแม่ไม่ต้องถามคุณแม่อยู่ไหนค่ะคุณแม่กำลังเพิ่งตื่นค่ะ นี่เราต้องแพ็คกี่ถุงอะพ่อ
200 กว่า
240 ถุงเพิ่งไปแค่6 ถุงค่ะทุกคน อาจจะไม่สนุกนะทุกคนแต่มันก็ถือเป็นกิจกรรมนะคะแล้วก็ได้ช่วยคนอื่นด้วยก็คือมาช่วยกันแพ็คช่วยกันอะไรอย่างนี้เนาะ
เฮ้ย
พี่วินเป็นฝ่ายโยน พี่วินทำหน้าที่อะไรคะวันนี้
แพ็คของครับ
แจกจ่ายยาสีฟันอยู่นะคะทำอะไรอะกระป๋องเหรอปลากระป๋องเหรอ
อันนี้ผักดองครับผักกาดดอง
อากาศดอง
เป็นสิ่งที่อยู่ได้นาน
อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องปั่นเล่าดีกว่าว่าทำไมเราถึงมาทำถุงยังชีพและของมายังไงอะไรยังไงเนาะ
โอเคค่ะ ตอนแรกนะคะ ไอเดียนี้คนเลยเริ่มเลยคือคุณบิ๊กนะคะ ทีแรกบอกว่าเฮ้ยเราจะบริจาคอะไรดีอยากช่วยเหลือเนาะเท่าที่เราจะทำได้บิ๊กก็เลยบอกว่าบริจาคข้าวไหมแบบเป็นอาหารกล่องให้ทุกๆบ้านแล้วก็แบบถ้าเป็นอาหารกล่องมันก็อยู่แค่หนึ่งมื้อใช่ไหมคะแล้วก็เลยงั้นเราเป็นอาหารแห้งไหมจะได้ได้หลาย ๆ มื้อ อย่างเช่น ตอนนี้ค่ะเรามีทั้งมาม่ามีทั้งปลากระป๋อง มีทั้งนม มีทั้งสบู่มีทั้งข้าวก็คืออยู่ได้หลายมื้อมากๆกว่า แล้วก็แบบเอ๊ะกี่กล่องดีแล้วก็แบบโอเคคนละร้อยคนละร้อยรวมๆกันทุกๆคนในบ้านนะคะ เป็น 240 ค่ะ ทีนี้พวกเราก็โอเคมานั่ง plan โอเคเราจะใส่ดีใช้เวลา plan นานมากว่าแบบงบเท่านี้นะ จะมีปลากระป๋องมีหนึ่งกี่อันไทลินอลกี่อัน ให้คนไปซื้อเรียบร้อย ไปถึงปุ๊บอันนู้นหมด อันนี้หมด อันนี้ไม่มี อันนี้ขาดเปลี่ยนใหม่ไปแบบ10 รอบได้ค่ะ
นี้อย่างที่เราทำกันอยู่ตกกี่บาทน้องปั่น
ถุงละประมาณ 200 บาทนิดๆค่ะ อันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วต่อถุงนะคะ
แทบก็เหงื่อออกแล้วเป็นแผนกแบบแพ็คข้าวสารนะคะคุณโน ถุงโอ้โห
แกคนเอาหน้า คนเอาหน้า
คือว่า 240 ตอนแรกตอนจดอะตัวเลขมันก็ดูเหมือนน้อยเนาะ แล้วพอมาทำจริงๆอะเอ้ยมันเยอะ มันเหนื่อย
แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วนะแท็บเพราะแท็บอาจจะต้องไปตรวจโควิดนะคะเนื่องจากจะบินตอน2 โมงค่ะ นี่คือ list นะคะของที่เราจะแพ็คลงไปในถุงวันนี้ นี่คือไลน์แพ็คข้าวสารนะคะพี่วินเปลี่ยนหน้าที่มาเป็นแพ็คข้าวสารแล้วจ้า
นอกจากจะได้บุญแล้วเราก็จะได้หุ่นด้วย เนื่องจากข้าว1ถุง1กิโลเราก็ต้องไปหยอดทั้งหมด 240 ถุง แล้วก็หยอดท่าสควอตวันนี้สควอต240 ครั้ง
เกินด้วยเพราะว่า
มันหลายอย่าง
หนึ่งถุงอะมีหลายอย่าง
skill แม่ค้าเราจะให้ดูจริงๆเมื่อก่อนอ่ะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะเขาก็ทำอย่างนี้ อุ๊ยแต่นี่มันหนักเกินไป
ทำเรียนมา
ไม่ได้อ่ะมันหนักไปอ่ะถ้าเป็นถุงก๋วยเตี๋ยวมันทำได้
นี่ให้ทายว่าทำไปทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้70เท่านั้นแหละ 470 ถุง
นี่นะคะเราก็เลยต้องลี้ภัยมากินข้าวอีกห้องหนึ่งนะคะซึ่งเราสั่งเท็กซัสมาค่ะ
ของข้าวจะอร่อยเป็นพิเศษเมื่อเราเหนื่อย
ใช่เท็กซัสก็คือของโปรดคุณโอ๊กนะคะพูดอย่างนี้จริงๆเมื่อวานน้องปั่นก็บอกว่าแต่งหน้าให้เต็มเลยนะพี่แทบแล้วเดี๋ยวก็มาถ่ายคลิปกันตั้งแต่เมื่อวานฉันก็แต่งหน้าตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลยจ้ารอจนถึง3 โมงน้องบอกว่าของยังมาไม่ครบเลยค่ะพี่แทบเพิ่งพักกินอีกแล้วเพราะเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยอิ่มก็เลยกินไก่ทอดอีกสักนิดนึงนะคะวันนี้เราสั่งมาจาก Texas Chicken นะคะมากินหนังไก่ก่อนคุณบิ๊กให้หนังไก่มานะคะ ฟินซะจริงๆแต่ส่วนตัวก็คือยังชอบ KFC อยู่ เท็กซัสมันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่า KFC นะทุกคน KFC มันจะเผ็ดกว่านิดนึง ซึ่งวันนี้นะคะคุณโอ๊คก็ได้เป็นเจ้ามือในมือนี้ของเรานะคะกราบขอบพระคุณคุณโอ๊คนั้นด้วยนะคะ
กราบขอบพระคุณครับ
น่ากินไก่ไม่มีกระดูกของเท็กซัสเพราะมันทำมาจากอกสะโพกเท่านั้นค่ะก็คือต้อง KFC เท่านั้นไก่ไม่มีกระดูก อ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวไปแพ็คกันต่อค่ะแล้วเดี๋ยวมา unpack ให้ดูว่าเราใส่อะไรลงไปข้างในถุงยังชีพของเราบ้างนะคะ ตรงนั้นคือที่เราได้ใส่เข้าไปในรถแล้วนะคะอันนี้คือแค่70ถุงนะทุกคน
คุณทำ
เยอะเลยอ่ะใจร้ายมากเลยดูดิ
เขาไม่ได้ใจร้าย
เดี๋ยวเราจะแอบไปดูคุณแม่กันนะคะว่าคุณแม่ทำอะไรเพราะว่าเมื่อคืนคุณแม่นอนดึกมากนะคะ แม่แต่งหน้าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่แต่งที่โต๊ะเครื่องแป้งแล้วนะก็คือแต่งตรงนี้เลย
ไม่วันนี้ นิดสามทำงานอยู่
อ๋อ นางเพิ่งซื้อเหมือนห้องแท็บเลย ความแต่งหน้าก็คือตอนนี้ต้องเอาของขึ้นจากพื้นนะคะเพราะว่าต้องให้นิดสามทำ
ค่ะเราสามารถเก็บเงินค่าจ้างพนักงานไว้แล้วก็ซื้อนิดสามมา ถูบ้านให้เราสะอาดมากแต่ว่าเราต้องแบบเอาของขึ้นจากพื้นให้หมด
ตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคะเนื่องจากว่ามันแบบช้ามากก็เลยเป็น station นะคะพี่วินอยู่ปลากระป๋องแทบจะอยู่ตรงนมนะคะนี่บิ๊กกับปั่นก็จะอยู่ตรงมาม่ายาสีฟันแล้วก็รีจอยนี่นะคะนี่ก็จะอยู่แผนกข้าวนะคะตรงนี้กำลังกายต้นแขนกันนะคะ
แม่มาพบกันอีกเลย
Tabbii.K
เดี๋ยวเรามา unbag กันดูดีกว่านะคะ ว่าในถุงแท็บเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นก็มีแลคตาซอย 2 กล่องนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะสบู่ลักซึ่งมี 4 ก้อนนะคะ
สี่ป่ะ
แล้วก็ไทเลนอล1แผงปลากระป๋อง 1 อันนะคะ แล้วก็ผักกาดดอง 1 กระป๋องนะคะ นอกนั้นก็มีมาม่าอีก 4 ซอง แล้วก็ยาสีฟัน 1 อันนะคะ ข้าวอีก 1 ถุงนะคะ แชมพูมีถึง 2 ขวดนะคะ นี่แชมพู 2 ขวด จริงๆก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมกันเหมือนแบบทำบุญเนาะเขาไม่ได้เรียกว่าร่วมกันทำบุญเดี๋ยวแทบจะแปะเป็นมูลนิธิที่เขารับฝากนะแทบไม่ได้รับแบบบริจาคเปิดรับบริจาคอะไรนะ อันนี้ก็คือมูลนิธิกระจกเงาที่จะไปบริจาควันนี้นะคะ แปะไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ สามารถบริจาคแอลกอฮอล์หรือเงินหรือว่าของใช้ได้ตรงนี้ค่ะนี่ แล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆนะคะ ขอให้เลือกมันแบบที่สามารถเข้าถึงผู้ป่วยหรือผู้แบบยากไร้ได้จริงๆเนาะแทบกลัวแบบเพื่อนๆโดนหลอกกลัวโดน scam อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเช็คให้ดีก่อนบริจาคนะ โอเค เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะบริจาคกันแล้วค่ะ โดยแท็บจะส่งพี่คนขับรถแท็บไปเนาะคือแท็บอะมีนัดที่จะต้องไปพบกับคุณหมอนะคะ เพื่อแบบตรวจโควิด เพราะว่าแท็บจะไปอเมริกาแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้องไปตรวจกันก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แท็บด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อนุโมทนาบุญนะคะทุกคนสาธุด้วยกัน
สาธุครับสาธุ
ถุงบริจาคในวันนี้นะคะ เยอะมาก